3 4 ทีนี้มาดูจูงใจโมเดลของการจูงใจภาษาอังกฤษเรียกว่า motivation ความหมายของการจูงใจเนี่ยคือตัวนี้เลยเฟรมนี้เลย อันแรกคือเฟเดริก W. เทเลอร์เน้นเรื่องเชิงวิทยาศาสตร์มีเหตุมีผล เน้นเรื่องว่าจะจ่ายค่าตอบแทนตามความสามารถในการทำงาน คือเน้นความสามารถเป็นหลักในการจูงใจคนที่ 2 อับราฮัม มาสโลอับราฮัม มาสโลแบ่งความต้องการคนเราอ่ะมีลำดับความต้องการ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คืออะไรครับ ร่างกาย เวลาคุณเนี้ยคุณจะทำให้ลูกจ้างเขาอยากทำงานกับคุณเนี่ยคุณต้องมี basic ตรงนี้ก่อน ขั้นตอนที่ 2 ครับคือความต้องการด้านความปลอดภัย ทุกคนก็อยากมี safety เนี่ยความปลอดภัยเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน ตัวที่ 3 ครับนอกจาก 2 ตัวนี้แล้ว อันนี้ที่ขาดไม่ได้คนเราต้องอยู่ในสังคมครับสังคมมันก็ต้องอยู่ด้วยกันร่วมกันใช่ไหมที่บอกพฤติกรรมกลุ่มเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกัน ในกลุ่มก็ต้องมีธรรมชาติมีคนชอบไม่ชอบใช่ไหมก็อยู่ด้วยกัน อันที่ 4 แบบอยากมีชื่อเสียง อยากให้ทุกคนยอมรับสุดท้ายคือความสมหวังในชีวิต บางคนมันมีไม่เท่ากันในตัวที่5เนี่ยสมหวังในชีวิตต้องการอะไรถูกรางวัลที่ 1ซื้อไปตลอดชาติก็จะถูก แต่จริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่สมหวังนะอันนี้เป็นเพียงที่มีการเสี่ยงโชคอันนี้จะไม่ถึงว่าเข้าเกณฑ์อันนี้5อันที่4ครับทำงานอยากเป็นหัวหน้าไหมอยากได้เงินเดือนสูงๆไหมอยากให้เพื่อนมาชมเชยเราไหมอันนี้5คือความสำเร็จในชีวิต อันนี้มาทฤษฎีที่3เฟเดริกเฮอร์เบิร์ตเขาว่าไงครับเฮอร์เบิร์ตเขาบอกว่ามี2ปัจจัยครับ two factor theory theory แปลว่าทฤษฎีนะครับแบ่งเป็น2กลุ่มดังนี้นะครับอันที่1กลุ่มความพอใจในการทำงาน อันที่2เรื่องการทำงานกับเรื่องการยอมรับนับถือเฟเดริกเฮอร์เบิร์ตเขาบอกมี2ปัจจัยนะครับปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกดักกัสแม็กเกอร์เกอร์ก็แบ่งออกเป็น2ทฤษฎีคือทฤษฎี X กับทฤษฎี Y พวกคนในองค์กรเนี่ยจะมีคนเวลาจูงใจเขาเนี่ยมีจูงใจทั้งทำโทษและไม่ทำโทษเป็นบวกกับเป็นลบทฤษฎี X เนี่ยบางครั้งเนี่ยจะจูงใจต้องลงโทษต้องสั่งการต้องเผด็จการไม่งั้นเขาไม่ยอมทำต้องบังคับขี้เกียจต้องสั่งถูกบังคับส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งทฤษฎี Y คือบางคนก็ทำด้วยความเต็มใจไม่ต้องไปสั่งอะไรเพราะฉะนั้นแม็กเกอร์เขาแบ่งเป็นทฤษฎี X กับ Y นักศึกษาจำตรงนี้ให้ดีนะว่าแต่ละทฤษฎีมีเรื่องอะไรบ้างโน้มน้าวใจเหมือนกันโน้มน้าวใจก็เป็นส่วนของการจูงใจการจูงใจเสร็จแล้วกูก็ต้องโน้มน้าวคนได้เขมรเนี่ยเขาโน้มน้าวทูตให้มาดูของจริงของเราก็โน้มน้าวพวกทูตที่มาต่างคนก็ต่างโน้มน้าวกันจูงใจกับโน้มน้าวส่วนใหญ่จะใช้ไปด้วยกันโน้มน้าวเนี่ยต้องดูทัศนคติอารมณ์บางคนเขาอารมณ์ไม่ดีเห็นไหมจะไปพูดให้คนเขาอารมณ์ไม่ดีเขากำลังร้องไห้เสียใจการโน้มน้าวต้องดูด้วยนะจบ